ณตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ Alien Earth ก็ได้ปล่อยออกมาให้เรารับชมประมาณ หกถึงเจ็ด ตอนเลยครับ ที่มันได้ทำให้เราเห็นถึงปมปัญหา conflict ต่างๆด้านใน ทั้งเรื่องราวของเหล่า The Lost Boy ไฮบริดกลุ่มแรก กับคำถามเชิงปรัชญาที่ว่าพวกเขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ หรือการหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน ระหว่างสองบริษัทใหญ่ครับ เวแลนด์ยูทานิกับ Prodigy และแน่นอน ความสยองขวัญที่ผสานเข้ากับความชิบหายวายวอด เมื่อเหล่าเอเลี่ยนสยองทั้งห้ามาเยือนโลกมนุษย์ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลของเอเลี่ยนทั้งห้านั้นกัน และผมขอบอกไว้เลยว่าคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ Alien Earth แบบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ภายในสองตอนแรกของ Alien Earth มันเป็นการปูเนื้อหาครับ มาถึงเราก็เห็นเลยว่าตัวยานมาจิโน่ได้พุ่งเข้าชนโลก จากที่มีเหตุการณ์ขัดข้องบางอย่างเกิดขึ้นด้านในนั้น ส่งผลให้พวกตัวอย่างเอเลี่ยนหลุดออกมา ซึ่งจุดตกของตัวยานมาจิโน่นี้ไม่ได้ไปตกที่นิวสยามครับ เมืองของบริษัท Prodigy ภายในสองตอนแรกนี้ เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าทำไมบริษัทหรือองค์กรเอกชนถึงได้มีเมืองเป็นของตัวเอง จนในตอนหลังๆ เขาก็บอกกับเราครับว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะภายในช่วงอนาคต โลกได้ประสบกับปัญหาอะไรบางอย่างครับ เป็นปัญหาที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าให้เดาปัญหานั้น มันคือการขาดแคลนทรัพยากรครับ อิงจากภายในจักรวาล Expanded พวกหนังสือการ์ตูนต่างๆ มันก็มีการเล่นประเด็นนี้เหมือนกัน ด้วยเหตุนั้นพอรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ กลุ่มบริษัทเอกชนเลยยื่นมือเข้ามาแทนครับ ทำให้โลกณตอนนั้น ได้ถูกปกครองโดยบริษัทเอกชนจนหมดแล้ว แบ่งเป็น ห้า บริษัทด้วยกัน เวแลนด์ยูทานิที่ควบคุมแถบอเมริกาทั้งเหนือและใต้ ดาวอังคารรวมถึงดาวเสาร์ ไดนามิก คุมแอฟริกาเหนือ ดวงจันทร์ เทรชโช คุมแถบยุโรป ลินช์ คุมรัสเซีย และโพรดิจี้ ที่คุมแถบเอเชีย แอฟริกาใต้ และไอซ์แลนด์ โดยทั้ง ห้า บริษัทนี้ พวกเขาจะถูกเรียกรวมๆกันว่า The Big Five ครับ ซึ่งพล็อตหลักๆภายใน Alien Earth เราจะอยู่กับ สอง บริษัท เวแลนด์ยูทานิ กับน้องเล็กสุดอย่าง Prodigy ภายใน Alien Earth ตัวยานมาจิโน่ที่พุ่งเข้าชนนิวสยาม เราได้ทราบว่ามันเป็นของเวแลนด์ยูทานิครับ โดยมันคือยานสำรวจอวกาศห้วงลึก ที่มีจุดประสงค์เพื่อออกเดินทางไปตามดวงดาวต่างๆ และเก็บสิ่งมีชีวิตที่เจอมาวิจัย ทดลอง ซึ่งระยะเวลาภารกิจของมาจิโน่นั้น มันยาวนานถึง หกสิบห้า ปีครับ ออกเดินทางไปตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบห้า ทว่าตรงนี้ถ้าใครดูกันมาแล้ว และพอจะสนใจเรื่องไทม์ไลน์ในเอเลี่ยนกันอยู่บ้าง ทุกท่านน่าจะทราบกันดีครับ ว่ามันมีความขัดแย้งในเรื่องของไทม์ไลน์กันอยู่ เพราะหนึ่งในตัวอย่างของมาจิโน่มันมีไข่ของ facehugger อยู่ด้วย มันเลยเกิดเป็นคำถามสำคัญครับ ว่าพวกเวแลนด์ยูทานิไปได้ facehugger มาได้ยังไง พวกเขาทราบอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ความบังเอิญ ส่วนตัวผมให้น้ำหนักไปที่ความบังเอิญครับ เพราะถ้าหากเราอิงข้อมูลจากใน Prometheus และ Covenant ไข่ของ facehugger จะถูกเดวิดสร้างขึ้นมาภายในปี สองพัน หนึ่งร้อยสี่ ทำให้ถ้าเทียบกันมันเลยเป็นไปไม่ได้ครับที่พวกเวแลนด์โยทานิจะทราบเรื่องการมีอยู่ของ Xenomorph หรือ Facehugger อยู่แล้ว เว้นแต่ว่าพวกเขาจะบิดประมาณว่าความจริงแล้วมาจิโน่ไปพบกับ Facehugger ที่เดวิดสร้างด้วยความบังเอิญครับระหว่างที่กำลังกลับโลกแต่ในกรณีนี้เราก็ต้องอิงข้อมูลจากหนังสั้น Advent ด้วยที่เดวิดได้ส่งข้อมูลการทดลองของเขากลับไปหาเวแลนด์โยทานิถ้าเราคิดซะว่ามันเป็นแบบนั้นมาจิโน่ก็อาจจะบังเอิญไปรับสัญญาณนี้ได้ไม่ก็อีกกรณีหนึ่งถ้าหากเราสมมุติว่า Alien Earth ไม่ได้อยู่ใน Continuity เดียวกันกับ Prometheus หรือ Covenant แต่นับแค่ภาคต้นฉบับและหลังจากนั้นรวมโลมูรัสด้วยนะครับเราก็อาจจะเดาได้ว่ามาจิโน่อาจจะไปเจอกับไข่ของ Facehugger ที่ Engineer หรือ Space Jockey สร้างและทิ้งไว้ที่ แอล วี สี่สองหก ครับทำให้ภายในภาคต่อ เอ เค เอ Alien ภาคต้นฉบับพวกเวแลนด์โยทานิจึงพอทราบข้อมูลอยู่แล้วว่าลูกเรือของนอสโตรโมจะพบกับอะไรที่นั่นใดๆก็ตามผมเชื่อเป็นการส่วนตัวว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันไม่สำคัญเท่าความสนุกนะครับมันจะเชื่อมกันหรือไม่พวกคุณไปตัดสินกันเอาเองดีกว่ายังไงใน Disney Plus Hotstar มันก็มีครบจบทุกภาคอยู่แล้วตั้งแต่ Prometheus ยัน Alien ภาคสี่เลยยังไงก็ลองไปดูกันได้ ซึ่งสาเหตุที่เวแลนด์โยทานิได้บากบั่นทำถึงขนาดนั้นเพื่อเก็บสิ่งมีชีวิตจากที่ไหนก็ไม่รู้มามันก็มาจากเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของทั้งห้าบริษัทครับความเป็นอมตะภายใน Alien Earth เราทราบว่าทั้งห้าบริษัทนี้กำลังแข่งกันอยู่เพื่อไขว่คว้าความเป็นอมตะมาเป็นของตนเองที่แต่ละบริษัทก็จะมีวิธีการที่ต่างกันทั้งการสร้าง Synthetic Human หรือพวก Synth ที่เป็นมนุษย์เทียมอย่างเคิร์ชใน Alien Earth Ash ในภาคต้นฉบับและเดวิดใน Prometheus กับ Covenant แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้ Synth เหล่านี้จะไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับทว่าทุกท่านก็ทราบดีว่ามนุษย์เทียมที่ผมบอกชื่อไปมันแสบขนาดไหนค่อนข้างเชื่อได้ว่าพวกเขาสามารถเป็นได้มากกว่ามนุษย์เทียมจริงๆหรือไม่ก็แบบที่สองไซบอร์กที่เป็นการดัดแปลงร่างกายมนุษย์ครับด้วยเทคโนโลยีอย่างที่เราเห็นภายในตัวมอโรหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของมาจิโน่และแบบที่สามครับแบบใหม่ล่าสุดไฮบริดที่เป็นการประสานจิตใจมนุษย์เข้ากับร่างของ synthetic นำโดยโปรดิจี้ทว่าสิ่งที่เวแลนด์โยทานิกำลังไขว่คว้ามันยิ่งกว่านั้นครับมันคือการทำให้มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบถ้าสังเกตภายในเอเลี่ยนหลากหลายภาคเรามักได้ยิน Android ของเวแลนด์โยทานิเรียกพวก Xenomorph ว่าสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบซึ่งสำหรับพวกเวแลนด์แล้วคำคำนั้นมันควรเป็นสิ่งที่ใช้เรียกมนุษย์มากกว่าทำให้เป้าหมายความเป็นอมตะของเวแลนด์คือการตัดแต่งพันธุกรรมกระตุ้นให้ร่างกายมนุษย์เกิดวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งอย่างไรก็ตามครับแผนการของเวแลนด์โยทานิก็ต้องถูกขัดขวางในตอนที่มาจิโน่ตกลงในอาณาเขตของโพดิจี้คนอย่างบอยคาเวเลียเลยรีบฉวยโอกาสทันทีครับนำกำลังบุกขึ้นมาจิโน่ และเก็บกู้ตัวอย่างต่างๆกลับมา ซึ่งแน่นอนการกระทำนี้มันทำให้เวแลนด์โยธนิไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองจึงต้องไกล่เกลี่ยกัน ทางฝั่งโพดิจี้พยายามหาข้ออ้างในการเก็บตัวอย่างไว้ครับ และเล่นงานเวแลนด์ด้วยกฎหมายที่ห้ามนำเข้าสัตว์สายพันธุ์นักล่า อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน แต่โพดิจี้ก็ไม่สามารถเก็บตัวอย่างไว้ได้อยู่ดีครับ ทำให้ข้อตกลงจบที่การจ่ายเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ ทางเวแลนด์โยธนิไปไกลถึง ห้าหมื่น ล้านครับ เพื่อแลกกับการที่พวกเขาจะได้ตัวอย่างทันที แต่โพดิจี้ก็ใช้เหลี่ยมในกฎหมายกักกัน ที่สามารถทำให้เขาเก็บตัวอย่างไว้กับตัวได้อีกหลายอาทิตย์ จากที่เราดูมันเหมือนกับว่าเวแลนด์พวกเขาจะเสียเปรียบมากๆครับ แต่ความจริงแล้วทั้งสองฝ่ายต่างรู้ไส้รู้พุงกันหมด คาเวเลียทราบว่าด้วยข้อตกลงนี้มันจะทำให้เวแลนด์โยธนิใช้กำลังแน่นอน และทางเวแลนด์ก็ทราบด้วยว่าที่คาเวเลียไม่ยอมให้ตัวอย่างพวกนั้น รวมถึงสาเหตุการพุ่งชนของมาจิโน่ ทั้งสองเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกัน สาเหตุการตกของมาจิโน่ได้ถูกเปิดเผยในช่วงตอนที่ ห้า ของ Alien Earth ครับ ในช่วง สิบเจ็ด วันก่อนเดินทางถึงโลก มันได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นบริเวณห้องเก็บสินค้าของตัวยาน ซึ่งความเสียหายที่เกิดมันก็ได้ไปทำลายระบบนำร่องของมาจิโน่จนเละครับ เปลี่ยนยานอวกาศขนาดหลายล้านตันนี้ให้กลายเป็นจรวด missile ที่กำลังพุ่งไปยังโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังเลวร้ายไม่พอ แต่อุบัติเหตุนั้นยังได้ทำให้ facehugger หลุดออกมาครับ และเกาะไปที่หน้าของเจ้าหน้าที่สองคน ขณะที่พวกเขาพยายามดับไฟทั้งกัปตันและเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์ ซึ่งในตอนแรกลูกเรือพยายามนำตัว facehugger ออกมาครับ ก่อนจะพบว่าตัวมันมีเลือดเป็นกรด ส่งผลให้กัปตันเสียชีวิตในทันที ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้ได้ทำให้มอโร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกปลุกขึ้นมา และหลังจากที่เขาทราบเรื่องทุกอย่าง มอโรจึงสงสัยทันทีว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับ พร้อมกับพยายามหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมอโรเขาได้ให้ช่างทั้งสองคน พยายามหาทางซ่อมระบบนำร่องให้ได้ ขณะที่ตัวเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์ที่โดน facehugger เกาะอยู่ ก็นำเข้า hypersleep ตามมาตรการ ตัวซาเวรีได้นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไปบอกกับมาเธอร์ครับ เอ ไอ ของมาจิโน่พร้อมรับหน้าที่เป็นรักษาการกัปตัน ทำให้เธอถูกย้ำเรื่องที่มอโรบอกว่าความปลอดภัยของตัวอย่างนั้นเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง ในช่วงเวลาต่อมามอโรพยายามสืบหาต้นตอของเหตุการณ์นั้นครับทำให้เขาพบว่าข้อสงสัยของตนเองเป็นเรื่องจริงภายในกล้องวงจรปิดเขาพบว่ามันมีเจ้าหน้าที่ทำการวางเพลิงจริงๆและยิ่งยืนยันข้อสงสัยนี้ไปอีกเมื่อมอโรพบว่าบันทึกการสื่อสารทั้งหมดของมาจิโน่ได้ถูกลบไป ด้วยเหตุนั้นมอโรเลยดำเนินการกู้ไฟล์ทั้งหมดทันทีทว่าไม่นานครับการก่อการร้ายก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นผลาญเชื้อเพลิงของยานจนเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนที่ลูกเรือทั้งหมดจะได้ลงมือทำอะไรความซวยซ้ำซวยซ้อนก็เกิดขึ้นครับที่ห้อง hypersleep พวกเขาพบว่ากล่องแช่แข็งนี้มันไม่สามารถหยุด facehugger ไว้ได้และตอนนี้สิ่งที่อยู่ด้านในเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์มันก็ได้หลุดออกมาแล้วตอนอยู่ที่ไหนสักแห่งภายในยานอวกาศขนาดยักษ์ ในตอนนี้ลูกเรือทั้งหมดต้องพยายามหาทางจับ Xenomorph กลับมาให้ได้ครับทว่าจากที่เลือดมันเป็นกรดพร้อมกับมาตรการของบริษัทมันก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถสังหารมันได้มอโรเลยให้พวกเขาใช้ปืนช็อตไฟฟ้าแทนโดยบางส่วนเชื่อว่าพอสถานการณ์มันเป็นถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยพวกเขาควรปลุกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดไหมเพื่อให้มาช่วยกันแก้ปัญหาแต่มอโรก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีครับเพราะมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างเหนือการควบคุมและพวกเขาก็ยังไม่ทราบเลยว่าเหตุการณ์วางเพลิงนั้นเป็นฝีมือของใคร โดยขณะที่มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นชิโบโซเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์คนเดียวที่เหลืออยู่เธอก็กำลังทำงานของเธอครับตรวจสอบสายพันธุ์ที่เก็บมาได้เป็นเจ้าตัวดูดเลือดทว่าตัวเธอก็โดนเจ้าลูกตาหลอกล่อความสนใจครับทำให้ไม่เห็นว่ามีตัวดูดเลือดตัวหนึ่งออกมาจากหลอดกักกันและฉีดตัวอ่อนลงไปในกระบอกน้ำของเธอโชคดีที่ชิบูโซไม่ได้ดื่มน้ำนั้นเข้าไปครับแต่ก็โชคร้ายที่เธอไม่ทันสังเกตเช่นเดียวกันคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นคิดว่าก็เป็นแค่ทากตัวหนึ่งหลุดออกมาซึ่งไม่นานครับเธอกับเจ้าหน้าที่แพทย์อีกคนนึงก็ต้องรีบไปรวมตัวกันทำให้เจ้าลูกตาสามารถใช้โอกาสนี้หลุดออกมาจากการกักกันได้ณตอนนี้ครับลูกเรือที่ตื่นอยู่ทั้งหมดได้ไปรวมตัวกันเพื่อฟังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมอโรบอกว่าจะมีแค่เขาซาเวรี่รักษาการกัปตันและเคลมเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเท่านั้นที่พกอาวุธและจนกว่าจะสามารถยืนยันตัวตนคนร้ายได้ต่อจากนี้ลูกเรือทั้งหมดต้องเดินทางกันเป็นคู่ทว่าเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับหนึ่งในลูกเรือที่เป็นลูกน้องของหัวหน้าช่างเกิดอาการไอจากการสำลักอาหารไม่ก็อาหารที่กินเนี่ยมันร้อนหรือเผ็ดเกินมันเลยทำให้เขาเผลอดื่มน้ำในกระบอกน้ำของชิบูโซเข้าไปโดยไม่ทราบเลยว่าด้านในนั้นมันมีตัวอ่อนของเอเลี่ยนอยู่ ในช่วงต่อมาครับมอโรดำเนินการสืบสวนของตัวเองต่อเขาสอบปากคำลูกเรือทุกคนจนกระทั่งถึงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถังเป็นมนุษย์เทียมประจำยานครับจากท่าทีที่นิ่งมากๆน่ากลัวแล้วก็เป็นโรคจิต ทว่าในตอนนี้เราก็ทราบครับว่าตัวถังเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเพียงแต่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ตัวถังได้มอบมุมมองใหม่ๆให้กับมอโรครับทำให้เขาตระหนักได้ว่าบางทีคนร้ายตัวจริงอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่กำลังหลับอยู่ใน hypersleep ก็ได้แม้หน้าจอมันจะขึ้นว่า hypersleep กำลังทำงานแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันทำงานอยู่ตลอดและไม่นานหลังจากนั้นครับมันก็ได้มีการยืนยันในเรื่องที่มอโรสงสัยภายในบันทึกการสื่อสารที่กู้กลับมาได้มอโรพบว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อเพโทวิชได้ร่วมมือกับบอยคาเวเลียครับทำข้อตกลงกันให้นำยานมาจิโน่พุ่งเข้าชนภายในเขตการปกครองของโพดิจีโดยแลกกับการที่ตัวเพโทวิชจะได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกปลุกถ่ายจิตลงร่างเทียมเมื่อมอโรทราบเช่นนั้นเขาจึงรีบไปหาตัวคนร้ายทันทีครับแต่ก็ต้องพบว่าเพโทวิช ได้หายไปจาก hypersleep แล้ว ขณะเดียวกันสิ่งแปลกปลอมที่เด็กฝึกของช่างใหญ่กินเข้าไปมันก็ออกฤทธิ์ครับทำให้เขามีเลือดออกภายในซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกับที่ซาเวรี่รักษาการกัปตันกับชิบูโซทราบว่าเจ้าลูกตามันหลุดออกมาได้โชคยังดีที่ก่อนเรื่องจะเละเทะไปมากกว่านี้ทั้งคู่ก็ตัดสินใจล็อกมันเอาไว้ในแลบครับพอดีไปยังห้องพยาบาล ที่นั่นพวกเขาพบว่าภายในร่างกายของเด็กฝึกมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ มอโรเลยให้นำเขาเข้าไปไว้ใน hypersleep ตามมาตรการทว่าซาเวรี่เธอก็สั่งให้มีการผ่าตัดแทนครับกลัวว่าลูกน้องของนายช่างใหญ่จะทนไม่ไหวแต่สิ่งที่แย่กว่านั้นมันก็เกิดขึ้นขณะที่พวกเขาพยายามนำตัวดูดเลือดออกมันก็ได้พ่นสารพิษออกมาครับสังหารทุกคนภายในห้องพยาบาลแห่งนั้นในทันที เรื่องนี้มันได้พิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเลยสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนั้นมันวุ่นวายมากครับจนทำให้หลายคนเกือบลืมการมีอยู่ของซีโนมอร์ฟไปแล้ว ตัวมันได้อาศัยจังหวะที่ถังอยู่ในห้องสอบสวนคนเดียวจัดการเขาตัวมอโรเลยสั่งให้ทุกคนที่เหลือไปยังสะพานเดินเรือครับขณะที่เขากับเคลมเดินทางไปจัดการกับเพโทวิชป้องกันไม่ให้ยานเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้โดยเจ้าตัวซีโนมอร์ฟมันได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้านหลังเซเวรี่ครับในตอนที่เธอกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองวิ่งไล่กันไปมาอยู่พักหนึ่งครับจนซาเวรี่สามารถเข้าไปหลบในสะพานเดินเรือได้สำเร็จที่นั่นเธอพบนายช่างใหญ่ของยานยืนแน่นิ่งอยู่ครับก่อนจะทราบว่าเขาได้ถูกเจ้าลูกตายึดสมองไปเรียบร้อยแล้วเจ้าลูกตามันได้ใช้ร่างของนายช่างใหญ่โจมตีเธอจนสลบขณะที่มอโรเขาก็โผล่มาพอดีแต่เขาเห็นซาเวรี่สลบอยู่พร้อมกับเจ้าลูกตาในร่างของนายช่างใหญ่ซึ่งจากความฉลาดของมันมันก็พอทราบว่าสิ่งที่มอโรถืออยู่สามารถทำร้ายมันได้ทำให้มันไม่ได้โจมตีเขาครับแต่เลือกที่จะส่งเสียงเรียกซีโนมอฟมาแทนทำให้มอโรไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรีบหนีเข้าไปยังห้องของมาเธอร์และปล่อยเจ้าลูกตากับซีโนมอฟสู้กันเองซึ่งประจวบเหมาะซาเวรี่เธอตื่นพอดีครับเลยรีบมุ่งหน้าไปยังห้องมาเธอร์เช่นเดียวกันพร้อมกับขอร้องให้มอโรเปิดประตูให้เธอทว่าตัวเขากลับทำในสิ่งตรงกันข้ามครับมอโรทำการหลอมเชื่อมประตูเอาไว้ก่อนจะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับมาเธอร์ได้ทราบลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิตการพุ่งชนโลกหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ตัวอย่างทดลองทั้งหมดยังปลอดภัยดี ซึ่งไม่นานนักเจ้าซีโนมอฟก็โผล่มาครับมาสังหารซาเวรี่ก่อนจะพยายามพังเข้ามาในห้องมาเธอร์แต่ก็ไม่ทันครับตัวมอโรเขาสามารถหลบเข้าไปในห้องนิรภัยได้ทันก่อนที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลังมาจิโน่อยู่กลางเมืองนิวสยามครับ หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดภายใน Alien Earth มันคือการมีอยู่ของเอเลี่ยนต่างดาวครับที่สิ่งนี้มันได้ทำให้เอเลี่ยนเป็นมากกว่าเรื่องราวของซีโนมอร์ฟการเพิ่มเอเลี่ยนชนิดใหม่เข้ามามันก็ได้เพิ่ม potential ให้กับตัวแฟรนไชส์อย่างมหาศาลครับเปิดทางให้สามารถมีการ crossover collab ได้อย่างลงตัวซึ่งภายใน Alien Earth นั้นสิ่งมีชีวิตที่มาจิโน่ได้ค้นพบมันมีถึงห้าสายพันธุ์ที่แต่ละสายพันธุ์มันก็อันตรายเกินกว่าที่เราจะเข้าใจโดยผมขอเรียงจากข้อมูลน้อยสุดไปเยอะสุดนะครับ ตัวแรกผมชอบเรียกมันว่าเจ้าเมล็ดข้าวครับแต่ชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือ D. Plumbicae เอเลี่ยนตัวนี้เป็นเอเลี่ยนตัวแรกครับที่กลุ่ม Lost Boy ไปเจอมันขณะที่พวกเขาบุกขึ้นมาจิโน่ ในตอนที่พบทั้งหมดเห็นว่ามันกำลังห้อยอยู่ที่เพดานระหว่างทางเข้าห้องแลบซึ่งในตอนที่มีสิ่งเข้าใกล้เจ้าเมล็ดนี้มันก็เปิดกลีบที่เป็นเหมือนกับปากของมันออกมาครับก่อนที่จะมีอวัยวะคล้ายหนวดโผล่ออกมาผมคาดว่าเจ้าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นเกสรตัวผู้นะครับ ซึ่งจากเรื่องนี้มันก็ได้ทำให้เคิร์ชคิดว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเขาอาจจะเป็นสัตว์มากกว่าพืชทว่าหลังจากที่พวกเขาเจอข้อมูลในห้องแลบมันก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งครับว่าดีพลัมบิแคร์อาจเป็นพืชกินเนื้อภายในข้อมูลนั้นได้บอกไว้ว่าสิ่งนี้มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับพืชกินเนื้อในสกุลของโดเซล่าครับหรือก็คือต้นหยาดน้ำค้างจากที่เจ้าตัวดีพลัมบิแคร์มีพฤติกรรมล่อเหยื่อด้วยสารเหนียวคล้ายเมือกเหมือนกันทว่าขณะที่หยาดน้ำค้างบนโลกจะใช้สารเหนียวในการดักจับเหยื่อตัวดีพลัมบิแคร์มันกลับสามารถเปิดปากและใช้อวัยวะด้านในตะครุบเหยื่อเอาไว้ได้ทว่านอกจากนั้นแล้วระยางของมันยังมีความสามารถในการรับรู้ความกดอากาศรวมถึงอุณหภูมิได้ด้วยอย่างไรก็ตามแม้จะมีการยืนยันว่าตัวมันกินเนื้อได้แต่มันก็มีการพบว่าเจ้าดีพลัมบิแคร์สามารถกินพืชได้เหมือนกันทำให้ทางเทคนิคมันเป็น omnivore โดยจากการสังเกตของนักวิจัยในมาจิโนมันทำให้พบว่าเหยื่อที่เป็นสัตว์ของพลัมบิแคร์จะตายด้วยสามสาเหตุครับคือหนึ่งขาดอากาศหายใจสองหมดแรงและสามถูกมันย่อย โดยในตอนที่ดีพลัมบิแคร์รับรู้ถึงอันตรายตัวใบหรือปากของมันจะปิดแน่นสนิทครับมันจึงมีการทดลองใช้แรงหลายกิโลพยายามบังคับให้มันเปิดปากออกมาแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้พวกเขาต้องรอศึกษาต่อที่โลกว่าตัวใบหรือปากของมันมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหนแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าพิศวงมากๆคือคำถามที่ว่าเจ้าสิ่งนี้มันมาอยู่กลางทางเดินได้ยังไงถ้าเกิดมันเป็นพืชจริงๆมันก็ไม่ควรเคลื่อนที่ได้ยกเว้นว่าสิ่งที่เคิร์สสันนิษฐานไว้จะเป็นเรื่องจริงครับตัวมันเป็นสัตว์ต่างหากแต่อย่างไรก็ตามครับการตัดสินใจว่าพืชต้องเคลื่อนที่ไม่ได้มันก็เป็นมุมมองจากที่เรามองพืชบนโลกนะครับไม่มีอะไรมาการันตีว่าพืชต่างดาวจะทำอะไรได้บ้าง ตัวที่สองบางทีข้อมูลตัวนี้อาจจะน้อยกว่าตัวแรกด้วยซ้ำนะครับเราไม่ทราบครับว่ามันมีชื่อว่าอะไรแต่มันมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายแมลงอาจจะพวกผึ้งต่อไม่ก็แมลงวันโดยเจ้าสิ่งนี้มันโผล่มาตอนแรกภายในตัวอย่างสั้นครับของ Alien Earth ที่เราเห็นผ่านมุมมองของมันบินว่อนไปทั่วมาจิโน่ทว่าในตัวเต็มเราก็มาทราบว่าไอเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแม้แต่ในตอนที่มาจิโน่ตกตัวอย่างสายพันธุ์นี้ก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีไม่ได้หลุดออกมาเราไม่ได้เห็นหรือทราบข้อมูลของสายพันธุ์นี้ชัดๆเลยครับกระทั่งภายในตอนที่หกช่วงที่ทูเดิลเข้าไปให้อาหารมันข้อสังเกตแรกจากอาหารค่อนข้างยืนยันได้ว่าพวกมันกินเนื้อครับและข้อสังเกตที่สองตัวอย่างสายพันธุ์นี้มีพฤติกรรมอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆขั้นต่ำคือสองตัวขึ้นไปและพวกมันก็มีพฤติกรรมสร้างรังจากสิ่งชีวภาพครับอาจจะเหมือนกับพวกนกนางแอ่นที่ทำรังจากน้ำลายตัวเองไม่ก็พวกต่อหรือผึ้งแร้งครับอย่างพวกต่อเนี่ยก็ทำรังจากวัสดุคล้ายกระดาษจากที่ราชินีของพวกมันกินไม้เข้าไป ส่วนผึ้งแร้งที่เป็นผึ้งกินเนื้อรังของพวกมันก็จะไม่ได้ทำจากพวกน้ำหวานหรือไม่ก็ขี้ผึ้งล้วนๆแต่จะผสมเรซินพวกดินโคลนแล้วก็มูลของมันเองเข้าไปซึ่งในตอนที่ทูเดิลโดนพี่ลูกตาเล่นงานมันก็ทำให้เราเห็นภาพของสายพันธุ์นี้ชัดๆครับตัวมันเป็นแมลงขนาดใหญ่ถึงใหญ่มากๆตัวโตเต็มที่ใหญ่กว่าฝ่ามือแน่นอนเปลือกด้านนอกมีลักษณะเงาประกายสะท้อนแสงสีเขียวคล้ายกับสัตว์จำพวกแมลงปีกแข็งบริเวณปากของมันจะมีลักษณะเป็นถุงคล้ายกับพวกนกกระทุงเพื่อเอาไว้เก็บอวัยวะคล้ายกับท่อดูดเอาไว้ด้านในเวลาที่มันล่าเหยื่อสายพันธุ์นี้จะพ่นน้ำย่อยออกไปด้านหน้าครับสลายวัสดุชีวภาพจากนั้นจะค่อยใช้ท่อด้านในปากของมันดูดกินของเหลวของเหยื่ออารมณ์เหมือนกับพวกยุงในฉากนี้ตอนแรกผมค่อนข้างงงครับในเมื่อทูเดิลมีร่างกายเป็นซินแล้วพวกมันกินอะไรแต่ก็นึกได้ว่าบางทีภายในร่างกายของพวกซินเนี่ยอาจจะมีสารหรือของเหลวที่เป็นชีวภาพอยู่ก็ได้ครับอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำขาวที่เราเห็นสิ่งนั้นมันคือสารหล่อลื่นครับเป็นลาเท็กซ์ไม่ก็ซิลิโคน ตัวที่สามไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการเหมือนกันแต่มันถูกเรียกด้วย code name ปีชีสิบเก้าสายพันธุ์หมายเลขสิบเก้าตัวมันคือแมลงครับที่มีลักษณะคล้ายกับเห็บผสมปลิงหรือพวกทากดูดเลือดเราเห็นมันครั้งแรกบนมาจิโน่ขณะที่ชิบุโซกำลังให้อาหารมันช่วงตอนแรกเลยเราจึงค่อยเห็นมันอีกทีตอนที่มาจิโน่พุ่งชนโลกในตอนนั้นขณะที่มีเจ้าหน้าที่ของ Prodigy เข้าไปตรวจสอบพวกสายพันธุ์สิบเก้าที่หลุดออกมาก็ได้ใช้ใยของตัวเองเหมือนแมงมุมไต่ลงมาเกาะที่ตัวทหารครับเราจึงค่อยกัดเขาในภายหลังจากที่ดูสปีชีส์สิบเก้ามันมีลักษณะเป็นแมลงลำตัวยาวแต่ไม่ใช่ข้อปล้องขาหน้าของมันจะแยกเป็นสองแฉกขณะที่ขาหลังมีแฉกเดียวคาดว่าสาเหตุที่ทำให้ขาหน้ามาทรงพลังกว่าอย่างแรกก็เพื่อลากลำตัวขนาดใหญ่ของมันครับและอย่างที่สองไว้สำหรับยึดกับร่างกายเหยื่อในตอนที่มันดูดเลือด ซึ่งภายในช่วงหลังเราจะเห็นว่าในตอนที่สายพันธุ์สิบเก้าดูดเลือดในปริมาณมากพอลำตัวของมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นสำหรับกักเก็บเลือดที่มันดูดเข้าไปเอาจริงๆผมว่ามันคล้ายยุงอีกแล้วทั้งการดูดเลือดก็ดีหรือการที่มันขยายพันธุ์ก็ดีภายในตอนที่ห้าครับเราเห็นว่าสปีชีส์สิบเก้ามันขยายพันธุ์โดยอาศัยแหล่งน้ำเหมือนยุงเลยแต่จะแตกต่างตรงที่ยุงจะเป็นการวางไข่ก่อนจะฟักเป็นตัวอ่อนทว่าสปีชีส์สิบเก้าจะเป็นเหมือนการพ่นตัวอ่อนด้านในออกมาเลยคล้ายกับม้าน้ำและถ้าสังเกตจากตัวอ่อนของพวกมันเราก็จะพบว่ามันไปละไมคล้ายกับลูกออดด้วยหัวกลมมีหางเลยคาดได้ว่าวัฏจักรชีวิตของพวกมันก็จะเป็นการเมตามอร์ฟอซิสคล้ายกับพวกสัตว์เลื้อยคลานไม่ก็แมลงโดยหนึ่งในความสุดยอดของตัวอ่อนพวกนี้คือความทนทานและความเร็วในการเติบโตของมันครับในตอนที่ลูกน้องนายช่างเผลอดื่มน้ำที่มีตัวอ่อนพวกนี้เข้าไปมันแปลว่าตัวอ่อนพวกนี้ต้องไปเจอกับกรดย่อยอาหารในกระเพาะครับซึ่งการที่มันรอดจากกรดย่อยอาหารมาได้มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆกรดย่อยอาหารในร่างกายของพวกคุณมันแรงกว่าที่ทุกคนคิดนะครับแต่ทั้งนี้บางที่สาเหตุที่มันรอดมาได้มันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกมันอยู่ในน้ำครับเพราะการดื่มน้ำมันไม่ได้ทำให้กรดย่อยอาหารถูกหลั่งออกมา จะยังไงก็ตามครับนอกจากนี้สิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อคือความเร็วในการเติบโตของพวกมันเพราะไม่นานหลังจากที่มันเข้าไปในร่างกายของเหยื่อตัวอ่อนพวกนี้มันก็เติบโตจนมีลักษณะคล้ายกับตัวโตเต็มวัยเพียงแต่จะตัวเล็กกว่าจากนั้นมันก็จะออกมาจากลำไส้ครับเพื่อดูดเลือดโดยถึงแม้เราจะเห็นว่าพวกมันตัวเล็กขนาดนี้แต่ระบบป้องกันตัวเองของพวกมันก็ถือว่าอันตรายมากๆครับถ้าเกิดพวกมันสัมผัสได้ว่ามีอะไรไปรบกวนขณะที่พวกมันกินพวกมันก็จะกัดแน่นขึ้นแต่ถ้าหากสิ่งรบกวนยังไม่หยุดพวกมันก็จะปล่อยแก๊สพิษออกมาครับสังหารสิ่งมีชีวิตในบริเวณแทบจะทันที ตัวที่สี่คือ เอ็ม วี พี ของซีรีส์นี้ครับเจ้าลูกตา T. Ocellus หรือ Trypanopika Ocellus ไอตรงชื่อต้นผมไม่ทราบนะครับว่ามันหมายถึงอะไรแต่มันก็ไปละม้ายคล้ายกับชื่อตระกูลของพยาธิตัวตืดขอไม่ขึ้นรูปนะครับมันสยองเกินส่วนโอเซลัสก็หมายถึงดวงตาสายพันธุ์นี้จัดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปรสิตครับที่มาจิโน่ได้เก็บกู้มาวิจัยตัวมันมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กคล้ายดวงตาที่มีระยางอยู่ด้านใต้โดยตัวดวงตาของมันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูม่านตาได้ครับในเวลาปกติตัวโอเซลัสจะมีรูม่านตาอยู่รอบด้านครับทำให้มันมีองศาการมองสามร้อยหกสิบองศาจนเมื่อมันโฟกัสไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งรูม่านตาทั้งหมดของมันก็จะมากองรวมกันครับจนคล้ายกับว่ามันมีรูม่านตาเดียวข้อมูลภายในมาจิโน่บอกว่าโอเซลัสมีความสามารถในการยืดหรือหดหนวดของมันได้ดั่งใจตัวระยางหรือหนวดมีความแข็งแกร่งและเหนียวมากถูกออกแบบมาสำหรับปีนป่ายร่างกายของสิ่งมีชีวิตและสอดใส่ตัวเองเข้าไปในเบ้าตาในช่วงนั้นโอเซลัสจะสามารถใช้หนวดของมันชอนไชเข้าไปยังสมองของ host ได้ขัดขวางการส่งสัญญาณประสาทและควบคุมพฤติกรรมต่างๆของร่างกายซึ่งในตอนนี้ตัวโอเซลัสมันจะสามารถบังคับทำให้ร่างกาย host ทำในสิ่งที่เวลาปกติไม่สามารถทำได้ได้ครับอย่างบังคับให้แกะยืดสองขาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานหรือแม้กระทั่งทำให้สมรรถภาพทางร่างกายของนายช่างมาจิโน่สูงขึ้นสามารถปีนป่ายกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางแม้ร่างกายของ host จะอายุมากแล้วก็ตามแต่สิ่งที่ทำให้โอเซลัสน่ากลัวยิ่งกว่านั้นมันคือระดับสติปัญญาของมันครับที่มันได้แสดงความสามารถในการแก้ไขปัญหาในระดับใกล้เคียงกับมนุษย์เลยตลอดหลายตอนของ Alien Earth เราจะเห็นครับว่าเจ้าลูกตาตัวนี้มันฉลาดมากๆมันมีระดับสติปัญญาสูงมากจนบางทีอาจจะสูงกว่ามนุษย์วัยเด็กด้วยซ้ำเรามักเห็นมันคอยสังเกตสิ่งต่างๆครับเพื่อหาทางใช้ประโยชน์ทั้งในตอนที่อยู่บนมาจิโน่มันก็มีพฤติกรรมหลอกล่อความสนใจของชิบุโซทำให้เธอไม่เห็นว่าสปีชีส์สิบเก้ากำลังหลุดออกมาจากหลอดกักกันหรือในตอนที่มันอยู่บนเกาะของโปรดิจี้เราเห็นว่ามันตั้งใจชนเข้ากับกระจกครับเพื่อทำให้ทูเดลตกใจจนไปจบที่เขาถูกขังเราเห็นถึงกระบวนการคิดเป็นลำดับครับก่อความวุ่นวายขึ้นมาเพื่อหาทางทำให้ตัวเองเป็นอิสระ และตัวสุดท้ายซีโนมอร์ฟผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับทุกคนรู้จักซีโนมอร์ฟดีเพราะงั้นผมขอเจาะไปที่ข้อมูลใหม่ที่เราเห็นใน Alien Earth ละกันนะครับอย่างแรกก็คือวัฏจักรของเจ้าซีโนมอร์ฟตลอดเอเลี่ยนหลากหลายภาควัฏจักรของซีโนมอร์ฟมันเปลี่ยนแปลงอยู่ค่อนข้างบ่อยครับในตอนแรกผมเชื่อว่าวัฏจักรชีวิตของพวกมันค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายครับไข่ facehugger ไข่ Ovomorph facehugger ก่อหน้าสิ่งมีชีวิตและวางไข่ตัวอ่อนลงไป ก่อนจะให้กำเนิดเป็น chestburster ขึ้นมา ก่อนที่มันจะลอกคราบเป็น Xenomorph เต็มตัวแบบสัตว์เลื้อยคลาน แต่พอมาดูในโลมูรัส มันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรเล็กน้อยครับ ในช่วงระหว่าง chestburster และ Xenomorph ที่มีการเพิ่มช่วงชีวิตดักแด้เข้าไป จากเรื่องนี้มันเลยทำให้วัฏจักรชีวิตของ Xenomorph มันมีความคล้ายกับแมลงมากขึ้นครับ จนในตอนที่โพรมีเธียสและ Covenant มีการนำเสนอสสารสีดำพร้อมกับตัวเดวิดครับ ที่ได้เปิดเผยว่าตัวเดวิดเป็นผู้สร้างไข่ของ Facehugger จากการนำสสารสีดำมาทดลองกับร่างกายของอลิซาเบธชอและภายใน Covenant ตอนที่มี Xenomorph เกิดขึ้นจาก Facehugger ตัวแรก เราก็ไม่ได้เห็นช่วงชีวิต chestburster ของมันครับ อีกทั้งการมาของสสารสีดำนี้ มันก็ได้ทำให้แฟนๆหลายคนเชื่อว่าสิ่งที่ Facehugger ฉีดเข้าไปในร่าง host มันไม่ใช่ตัวอ่อนครับ แต่เป็นสสารสีดำนี้ต่างหาก จนในซีรีส์ Alien Earth นี้แหละ ที่มันได้มีการขยายทฤษฎีนั้น ภายในฉากชำแหละ Facehugger เราเห็นว่าภายในตัวมันมีทั้งตัวอ่อนและสสารสีดำอยู่ครับทำให้เชื่อได้ว่าในตอนที่ Facehugger ฝังตัวอ่อนนี้เข้าไปในร่าง host มันก็ได้ฉีดสสารสีดำนี้เข้าไปพร้อมกัน เพื่อทำให้ตัวอ่อนด้านใน มีความสามารถในการผสาน ดี เอ็น เอ ของตัวมันเข้ากับ host ได้ทว่าหลังจากนั้นครับ เราก็เห็นว่าบางทีตัวสสารสีดำอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นเสมอไป จากที่มันมีการนำตัวอ่อนของ Xenomorph เข้าไปฝังในปอดของมนุษย์โดยตรง ที่หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามันพัฒนาเป็น chestburster แบบปกติเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นก็คือความสามารถในการสื่อสารครับ ด้วยความสามารถของเวนดี้มันทำให้เราทราบว่าเสียงที่พวก Xenomorph ปล่อยออกมา มันไม่ใช่เสียงแบบสุ่มๆ แต่เป็นสิ่งที่พวกมันใช้สื่อสารกัน ทั้งผ่านเสียงและคลื่นสมอง ทำให้เราทราบครับว่า Xenomorph เองก็มีระดับสติปัญญาสูงเหมือนกัน อย่างในเอเลี่ยนภาคหลังๆ เราก็มักเห็นว่าพวกมันมีความสามารถในการทำตามกลยุทธ์ครับ ไล่ต้อน ถอยหลอกล่อ แต่ทางนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าการสื่อสารของพวกมันยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกไหม ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ ห้า สายพันธุ์สยองใน Alien Earth ครับ หนึ่งในซีรีส์ที่ควรค่าแก่การรับชมมากๆ ยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนเอเลี่ยน แฟน Xenomorph ชอบไซไฟ horror อยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ โดยทุกท่านสามารถไปรับชม Alien Earth ได้ใน Disney Plus Hotstar ครับ พร้อมกับเอเลี่ยนภาคอื่นอีกหลากหลายภาค ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครยังไม่กด sub แต่ฟังมาถึงตอนนี้ ผมว่ามันก็ไม่เสียหายนะครับ ที่คุณจะกดมันไว้ และถ้าเกิดอยากติดตามแบบหายใจรดต้นคอ ก็ค่อยกดกระดิ่งเพิ่มเติมได้ ถ้าคุณโชคดี คุณก็น่าจะได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.